โดยส่วนรวมแล้วเราชอบคนแบบไหนเอาภายนอกก่อน
ชอบผู้ชายมีหนวดค่ะ
อ่ะ ได้ละหนึ่งอ่ะแล้วอะไรอีก
แบดแบด
แบดแบด
เอ้ยสัตว์มึงเอาปะ
อ่ะ
ค่ะคือถ้ากินตัวหญิงนี่ไม่ไหวเลย
ใช่เหรอเฮ้ย เฮ้ย ไอไอโจ๊ก
แต่หนูชอบคนที่กลิ่นตัวหอมนะ
แล้วว่าวอีสานเป็นไหม
เสียงแหละ ว่าบ่เป็น
เป็นได้ไร
ว่าวไหมอ่ะจุกอ่ะเราคุยกับจุกหน่อยเพราะจุกเกิดอีสานอ่ะ
ก็ไม่ เฮ็ดอีหยังนี่
แล้ว
บักฮามึง
มึงแหละบักฮามึงแหละบักหัวตีนดากมึงนี่
แล้วลองยกตัวอย่างได้ไหมแล้วถ้าเป็นดาราหรือว่าเป็นใครที่แบบเราชอบอะที่แบบเราชื่นชอบอยู่นะตอนเนี้ย
แบบผมได้
<laughs> น้องนินจาจะเปิดวาร์ปให้เราหรือไม่
ทำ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 
<laughs> โอ้โห เปิดคลิปโคตรเท่ โอ้โห โอ้โห เปิดคลิปอย่างเท่
โอเคครับสวัสดีท่านผู้ชมชาวไทยนะครับที่ใช้ออกซิเจนหายใจทุกท่านนะครับวันนี้มาป้ากันแหมแล้วครับผมกับรายการที่มีชื่อว่า The g a m b e r ครับคนเสียงตบมือหน่อยครับผมโอ้โห
อ๋อ นี่รายการเดอะกัมเวอร์อ๋อ
ซีซั่น 2 แล้ว EP นี้ก็ดำเนินมาถึง
อย่างเงี้ยเอาเป็นอย่างเงี้ยเหรอ
EP ที่ 9 แล้วเหมือนเดิมครับรายการเราเป็นหาแต่สาวๆนี่สุดแสนนี่จะ
<laughs>
perfect นะฮะเข้ามาในรายการของเราเท่านั้นวันนี้เราจะไปความรู้จักกับผู้หญิงคนนี้กันอ่ะผู้หญิงครับลองแนะนำตัวเอง IC หน่อยว่าตัวเองชื่ออะไร
ยุย
ถามหน่อยว่ายูอือจำได้ไหมว่าครั้งแรกที่เล่นตั้งแต่รู้จัก GTA Roleplay เนี่ยนานเท่าไหร่แล้ว
น่าจะ
อ๋อ
เดือนนี้น่าจะหนึ่งครบ 1 ปีค่ะยังค่ะ
จะดีเล่นมาแล้วกี่ประเทศจำได้ไหมประเทศแรกที่เล่นประเทศอะไร
ประเทศเทเลทับบี้ค่ะ
เทเลทับบี้เฮ้ยมีคนเคยเล่นประเทศนี้อยู่ในเมืองเราประเทศแรกเลยใช่ไหมที่หนูไปเล่นอ่ะ
ใช่ ใช่ค่ะใช่ใช่
แล้วเล่นนานเท่าไหร่ละ
โอเค
น่าจะเดือนสองเดือนมั้ง
โอเค
เดือนสองเดือนแล้วไงต่อหลังจากเล่นเทเลทับบี้เสร็จปุ๊บย้ายไปประเทศไหนอีก
น่าจะเป็นประเทศอิสราเอลอะค่ะ
หรือเราไปดูสเปคคอมที่ I have CPU จัดไว้ไหม มีช่องหนึ่งที่เขาจัดไว้อะเราไปดูในนั้นดีกว่า ในนั้นก็ได้ อืม แต่เราก็อยากคือเราไม่ได้จะเอาแรงเวอร์แบบลื่นหัวแตกเราแค่เอาโกแล้วก็อยู่ในที่ที่แบบคนเยอะๆหรือว่าวงไฟแล้วมันไม่แหลกอะ เออ
อ๋ออ่ะอิสราเอลนี่คนเล่นเยอะคนเล่นเยอะอ่ะแล้วไงต่อแล้วอิสราเอลกี่ไอ้นี่ละกี่เดือนจะได้ไหม
อิสราเอลนี่น่าจะเป็นที่เยอะที่สุดอะค่ะประมาณสามเดือนสี่เดือนได้เลยอะ
เยอะที่สุด โอ้ โหแล้วก็คือแบบอยู่แบบผูกพันเลยปะ
อ่าใช่ค่ะอยู่ผูกพันเลย
อ่าแล้วย้ายมาทำไมอ่ะย้ายมาทำไม
เหตุผลที่ย้ายก็คือตอนนั้นมันเขาเหมือนจะเป็น re-season นะคะพอ re-season เสร็จแล้วก็เลยย้ายมาทำแล้ว
เออ
สองเหรอแทงแบบสองเหรอ
ในส่วนตัวข้างนอกก็เริ่มมาทำ
map 2 map 2
พี่เอ้ยแทงอะไรพี่แทงอะไร
เป็นแบบ stream อะไรอย่างนี้ด้วยก็เลยแบบ
50,000 เมื่อไหร่จะรวย
อ๋อ
ใช่แล้ว
พี่ซีคนละแสนไปเอาไหม
ก็ ได้ไปเจอวอตก่อนแล้วถึงจะได้มาที่นี่
ต้องอาแทงแล้วแทงอะไรครับ
โอ้มันเปลี่ยนเสียง
อ๋อก็เล่นมาประมาณสี่
ไม่รู้ว่าแบบสอง
975
ประเทศ
กูอยากแทงเป็นเล็กอะ
ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่
อื มอ่ะขอถามหน่อยว่าสถานะตอนเนี้ยยูอือเล่นมาเล่นมาทั้งหมดสี่เมืองเนี่ยเคยมีแฟนไหมเล่นตั้งแต่เล่นมา
แฟน แฟน IC เคยมีค่ะ
ใช่เคยมีเป็นไงบ้างความรู้สึกที่มีไปเจอเขายังไง
ความรู้สึกที่มีก็เจอกันในเกมนี่แหละค่ะ
อ่าก็ไปเจอกันในเกมนี่ไงก็หมายถึงว่าเขามาจีบเราหรือเราไปจีบเขา
เขามาจีบค่ะ
เขามาจีบเราแล้วไงต่อตอนนั้นเราเล่นเกมไปหรือยังเราเล่น roleplay ไปหรือยัง
อ๋อเล่นคือครั้งแรกที่มีแฟน IC คือเล่นเล่นเกมไปแล้ว ทำอะไรเป็นทุกอย่างแล้วใช่
อ๋อ อื มแล้วคบกันนานไหม
คบกันนานไหมประมาณ2 เดือนค่ะที่เล่น IC ด้วยกัน
โอ้ ก็เยอะนะ2 เดือนเนี่ยเออแล้วเลิกกันเพราะอะไรอ่ะ
เลิกกันเพราะว่าเขาก้าวก่ายข้างนอกค่ะเขามา
<laughs> อยากเจอรายการ
อ๋อ
ก้าวก่ายนิด
นี้ว่ะ
เขามาก้าวก่าย
นึงใช่ก็เลยไม่โอเคเท่าไหร่ใช่
อ๋อถ้าถามหน่อยว่ามาอยู่ประเทศนี้นานหรือยัง
รายการนี้เขาจะเปิดอีกเมื่อไหร่
น่าจะเกือบ2 เดือนได้มั้งคะ
เป็นไงบ้างตั้งแต่ครั้งแรกที่มานี่ความรู้สึกเป็นไงบ้าง
ก็คือครั้งแรกอะไม่ได้อยากมาเลยที่นี่แต่คือเรา
อืม
ครอบครัวโรยูอีคือเขาจะอยู่ what city ส่วนมากแล้วทีนี้นาชิรินเหมือนเขามาได้หนุ่มที่นี่แล้วเขาก็ติดที่นี่แล้วคือเราอะที่นู่นเราก็สนิทกับนาชิรินอะไรเงี้ยก็เลยแบบคือเราก็ไปเปื่อยที่นู่นเราก็เลยบอกเออพามานี่หน่อยเขาก็จัดการของไวริสให้อะไรเงี้ยื
อ่าใช่ใช่ใช่ อ่า อ ม
แล้วก็เลยเข้ามาเล่นค่ะสังคมวันแรกหนูก็โดนเขาไถ่เงินเลยอะ
อื ม เออใครอะใครจำ
ก็
อืม
ได้ไหม
ที่เขาเคยอยู่สูทแดงอ่ะเขาชื่ออะไรสักอย่างอ่ะที่เขาบอกเป็นตัวร้ายสูทแดงอ่ะ
อ๋อ อืม อ๋อตัวร้ายสุดแดงแต่ไม่ใช่นรกสองคนนี้ใช่ปะ
ชื่ออะไรสักอย่าง ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่สองคนนี้
อ๋อไม่ใช่โอเคโอเคโล่งไปก็คือเราก็ไปไปมามาถูกต้องไหมนะทุกวันนี้
ใช่ค่ะแต่ส่วนมากคือจะอยู่แฟมมากกว่า
อืม อืมพอเราอยู่มา2 เดือนเนี่ยอยากถามหน่อยว่าอยากมีอะไรให้ปรับเปลี่ยนไหม แบบอะไรที่เรามันรู้สึกว่ายังไม่โอเคอะไรยังไม่ perfect เราอยากให้แบบมีปรับมีแก้อะไรเงี้ยมีไหม
หนูว่าก็ ไม่ต้องแล้วนะคะหนูว่าก็คิดว่ามันครบแล้วแหละ
อ่า อื
ทุกอย่างแล้วที่หนูเล่นโรตำรวจอะไรอย่างเงี้ยก็คือ
ม อืม
เข้มข้นดีแล้วไม่มีอะไรที่จะต้องปรับเปลี่ยนหรือว่าเพิ่มอะไรแล้วนะคะ
อืมไม่ต้องเติมมะนาวไม่มันน้ำปลาไม่ต้องแล้ว
ใช่ก็เข้มข้นอยู่แล้วอะค่ะ
อืม แล้วเพราะว่าตัวเราตัวหนูเองแซบด้วยหรือว่าอะไรหรือเปล่าเลยแบบไม่จำเป็นต้องปรับเปลี่ยนแล้ว
ใช่ไม่ใช่ก็ลองได้นะคะ
อืม อื
เออหนูมีอะไรจะถามทุกคน
ม อะต่อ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 
หนูจะถามว่า CPU อ่ะ ค่ายแดงหรือว่าค่ายเขียวเอ้ยค่ายแดงหรือว่า ไม่เอาใหม่ CPU อะ CPU อะไรดีเออเอางี้ดีกว่า
คิดไหมว่าจะมีแฟนเปิดใจไหมตอนเนี้ย
หนูก็เปิดใจนะแต่มันยังไม่เจอใครที่แบบ
โดนใจ
จะใช่เลยใช่
ก็ยังไม่เคยแล้วเราอัดโดยตัวโดยส่วนรวมแล้วเราชอบคนแบบไหนเอาภายนอกก่อน
ชอบผู้ชายมีหนวดค่ะ
อ่ะได้ละหนึ่งอ่ะแล้วอะไรอีก
แบดแบด
แบดแบด
เอ้ยสัตว์มึงเอาปะ
อ่ะผ่านแล้วผ่านแล้วอ่ะแล้วมีอะไรอีกมีอะไรอีกฮะ
แบนมันถอย
อะไรนะคะ
อ่ะ มีอะไรอีก
แบบไหนอีกเหรอ
เออแบบไหนอีกพูดมาเลยเล่าให้หมดเลยมีหนวด bad bad แล้วอะไรอีก
ใส่แว่น
ใส่แว่นเชื่อ ตรงสามอย่างแล้วอะไรอีก
น่าจะประมาณนี้แหละค่ะ
ประมาณนี้
คิดไม่ออกแล้วใช่คือแบบไม่ค่อยจะมีแบบอันนี้เท่าไหร่ไม่ค่อยจะมีเขาเรียกอะไรอ่ะ
เอาแล้วว่ะ ไม่ค่อยมีอะไรลักษณะตายตัวเท่าไหร่สเปคตายตัวเท่าไหร่
ใช่ ก็คือแบบถ้าชอบคือชอบเลยอะไรอย่างนี้
อ่ายืดแล้ว ยืดแล้ว <laughs> แล้วด้านนิสัยอ่ะด้านนิสัยอ่ะ
นิสัยเหรอคะ
เออกลิ่นตัวเหม็นอับอย่างเงี้ยได้ปะ
กินตัวเหรอ
หาดูดบ้าง
เอาจริงคือถ้าคือเป็นคนชอบที่
กินตัวเหม็นครับอย่างเงี้ย
เออถ้า
เข้าเหม็นครับ
ชอบผู้ชายที่กลิ่นตัวมากคือถ้ากลิ่น
ใช่
เอ
ตัวเหม็นนี่ไม่
เหรอเฮ้ย
ย
ไหวเลย
เฮ้ยไอไอโจ๊กเฮ้ยตรงสี่อย่างแล้วมึง
อะ
แต่หนูชอบคนที่กลิ่นตัวหอมนะ
มีอะไรอีกหนูชอบอะไรอีก
อันเดียวคือต้องสูงเลยอะค่ะสูงกว่าเรา
ก็อ๋อ เอาเป็กในเกมก่อนนะ IC ก่อนนะ
ใช่อันนี้เป็นในเกมไงก็สูง
เออต้องสูงไงต้องสูงนะอ๋อ
สูงยาวเข่าดีอะไรอย่างนี้
อ๋อใหญ่ได้ไหม
ก็ดีนะคะยังไม่เคยลองเลยอะ
ก็ดีโอ้โห
หมายถึงแขนขาอยากโดนเตะก้านคออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เองอ่าโอ่เคโอเค
ใช
มาต่อเรื่อง OC กันบ้างนะครับผมมาตอนเขารู้จักกันดีนิดนึงนะน้องยูอี
พี่ครับเมื่อกี้รถผมเสียหลักชนรถพี่ขอโทษนะครับ
ชื่อจริงๆชื่อเล่นหนูอะเอาจริงๆอะชื่ออะไรครับลูก
ชื่อนินจาค่ะ
หุยใช่หรออันนี้จริงๆมะเนี่ย
เรื่องจริงค่ะอันนี้ชื่อสีใช่ใช่
ตั้งแต่เกิดเลยปะ ทำไมพ่อแม่ตั้งชื่อนินจา
อันนี้คือให้มันคล้ายคลึงกับลูกพี่ลูกน้องมั้ง
ลูกพี่ลูกน้องชื่ออะไรเอางี้ดีกว่า
พี่สาวชื่อนาจิน
นาจินเฮ้ย
ใช่
เออว่ะ
อันนี้เป็นลูกสาวของพี่สาวของแม่
น้องเขาเกิดที่โคโนฮะรึเปล่า
เป็นจะพูดยังไงอะ
อ่าเข้าใจเข้าใจพี่สาวของแม่อ่าอ่าอ่าเขา
พี่ นะอะฮะใช่ เขาเป็นลูก
แล้วก็คือเป็นพี่สาวแม่ก็เลยแบบให้น้องสาวให้แม่เนี่ยคือตั้งชื่อว่านินจาอย่างนี้เหรอ
ใช่
หรืออ่ะอ่าคุณนินจาครับตอนนี้คุณอายุเท่าไหร่แล้วฮะตอนนี้
อายุ20ค่ะตอนนี้กำลังจะเข้า21ในอีก3 เดือน
โอ้ย20
ใช่ค่ะกำลังจะเข้า 21
ไม่เกินใกล้ผมยังอะครับ
โอ้ย
พฤษภานี่คือ21ค่ะ
อุ้ย20แสดงว่าเรียนอยู่ปะ
ใช่ค่ะเรียนมหาลัย
หนูเรียนอยู่หนูอุ้ยมหาลัยอยู่ปีอะไรแล้ว
สองค่ะ
ปีสองเรียนคณะอะไรที่ไหนยังไงเล่าสิ แนะนำได้
เรียนคณะเทคโนโลยีการอาหารค่ะหรือว่าฟู้ดเทค
Food tech ก็คือเกี่ยวกับ
บอกแค่นี้ใช่ Food Technology
Intel Core
เทคโนโลยีทางด้านอาหาร
ก็คือ
i5
ทั้งหมด
ใช่ก็จะเป็นแบบพวกแบบไม่ใช่ฟู้ดเอ้ย
เราควรจะเอาที่มันมี F ไหม
เครื่องจักรอย่างนี้เหรอ
ไม่ใช่แบบ
1440 F
อันนั้นส่วนหนึ่งค่ะที่จะ
พวก อ่า
เราควรจะเอาที่ CPU ที่มันมี F ไหม
ได้เรียนแล้วก็จะเป็นแบบวิเคราะห์อาหารอะไรอย่างนี้จุลินทรีย์อะไร
ถ้าสมมติว่าเราจะเอา CPU Intel อะ
ตัวนั้นตัวนี้ใช่ประมาณนี้
อ๋อว่าในข้าวมีไอ้จุกอยู่กี่ตัว อะไรเงี้ยนะให้พลังงานเท่าไหร่
ใช่ค่ะเป็นจุลินทรีย์อะไรอย่างนี้ใช่ดึ๊บดึ๊บ
อ๋อแต่จุกเป็นแบคทีเรียนะพอจะอยู่ได้ปะ
เออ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 
พอจะหาเจอได้ปะ
แบคทีเรียน่าจะกินไม่ได้นะคะแบบพี่จุกอ่ะ
อ๋อโอ้โหโอ้โห
น่าจะอันตรายต่อสุขภาพนิดนึงอ่ะ
โอ้โหอะไรยากไหมถามหน่อยเรียนยากไหม
ถามว่ายากไหมยากค่ะเพราะว่าปีแรกหนู F Cal ไปเลย
F แคลคูลัส
ใช่คือทุกตัวได้ใช่ได้
โอ้ได้ F มาเลยเหรอ
F คือแบบ
ทุกตัวได้
ปีแรกคือ
F หรืออะไร
ควรมี F เหรอ
ไม่คือ F Cal อะค่ะตัวเดียว
อ่า ตัวเดียวอื
F เหมาะกับ
ม
ใช่คือ
การเหมาะ
เพราะอะไร
ตอน
กับเล่นเกมยิง stream ด้วย
เราโดน F เพราะอะไร
เอาจริงยอมรับเลยว่าเป็นคนที่แบบ
ไปทาง Ryzen ดีกว่าแล้วเอาเงินไปลงกับอย่างอื่น
โง่คณิต
ไม่ใช่
อะ
คือเอาจริง
คือเราควรจะเอา Ryzen มากกว่า เหรอ อืม เดี๋ยวเราดูที่เขาจัดแหละ
คือหนูออกนอกลู่นอกทางไปเลยอะเพราะว่าต
อ๋อ
อนช่วงที่หนูอยู่บ้านกับพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยคือถึงม.6 หนูไม่เคยออกเที่ยวกลางคืนเลยแต่พอแบบ
เออ
พอหนูขึ้นมหาลัยหนูอยู่หอคนเดียวทุกอย่างสบายหมด
อืม
อืม
แล้วหนูมีสังคมใหม่ๆมีเพื่อนหนูไปปลดปล่อยใช่คือหนูไม่ใช่คนที่ติดเหล้านะแต่หนูชอบบรรยากาศร้านเหล้าแบบนั่งคุยกับเพื่อนคือไม่กินใช่ประมาณนี้
แบบปลดปล่อย แบบปลดปล่อย โอ้โหทีนี้ เออ อ่าอ่าอ่าเข้าใจเข้าใจนั่ง hang out กันอ่าอ่าและถามหน่อยว่าตอนนี้อยู่จังหวัดไหน
อืมไปเหมือนกันเลย
ตอนนี้อยู่จังหวัดอะไร
ตอนนี้เหรอคะ
ใช่ใช่ใช่บอกได้แหละมั้ง
ตอนนี้อยู่ศรีสะเกษค่ะ
อ๋ออยู่ศรีสะเก
ชิบูย่าชิบูย่า
ษ ตอนนี้อยู่ศรีสะเกษเหรอ
คนญี่ปุ่น
ใช
อุ้ยอ่
ตอนนี้อยู่ที่บ้าน
ยู่ไกลจังอะทำไมอยู่ไกลจังอ๋อบ้าน
ไม่เป็นไรนะคะแต่คือ
คือบ้านคือบ้านคือบ้านเกิดอยู่ศรีสะเกษ
ใช่
อ๋อแล้วปกติเรียนที่ไหนตอนมาเรียนอะ
ใกล้ๆแถวนี้แหละค่ะมันมีไม่กี่ที่หรอกที่มีคณะนี้ใช่
อ๋อแถวนี้มีไม่กี่ที่อยู่แถวนี้อ่าก็ไปเดากันเอ่งแล้วกันนะครับอ่าขอถามต่อเลยว่าแสดงว่าเป็นลูกคนเดียวเนี่ยพ่อแม่ต้องห่วงถูกต้องไหม
ใช ใช่ค่ะหวง
แล้วว่าวอีสานเป็นไหม
หวงแหละ ว่าบ่เป็น
เฮ็ดได้ไร
ว่าไปอ่ะจุกอ่ะเราคุยกับจุกหน่อยเพราะจุกเกิดอีสานอ่ะ
เอ็มวาย เฮ็ดอีหยังนี่
<laughs>
สำเนียงอีสานไม่ใช่แบบพี่จุกอ่ะ
เฮ็ดอีหยังเจ้าเฮ็ดอีหยังอยู่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เออเนี่ยอ่ะ
บ่ได้เฮ็ดอีหยัง
เรา เฮ้ยเอ้ยได้อยู่นะ
สวัสดีนะครับ
อย่างอีแม่
อ่ะถาม
ฮะ
อย่างแม่
อีแม่
อีหยังนะ
สตรี
เออเอาล่ะอย่างแม่
ฮะ
อย่างแม่สายอีสาน
อย่างแม่
คืออะไรอยาก
แม่ภาษาอีสาน
ก็แม่ไง
อีแม่
เอออีเม
อ๋ออีแม่
อ่า
คือโง่คักแท้ปึกหลายคักแท้นอ
<laughs>
แต่หนูไม่ได้เรียกอีแม่ไง
<laughs>
มึงด่าแขกรับเชิญกูละ
แม่เป็นอีแม่
เออ
พออีพอ
ด่าแขกรับเชิญ
เออ และ
จะพี่ล่ะเอื้อย
น้องน้องสาวอ่ะ
เอื้อยเอออีหลา
เออแล้ว
บักฮามึง
มึงแหละบักฮามึงแหละบักหัวตีนปากมึงอี
<laughs> แล้วเราที่เราเลือกที่หนูเลือกเรียนคณะเนี้ย เพราะเราชอบด้วยบ้างหรือว่ายังไง
ถาม
เอาความที่หนูตอบจากใจเลยเราคุยกันตรงๆอยู่แล้ว
คือ จากใจคือไม่ชอบค่ะไม่ชอบไม่ชอบ
อย่าโกหกใจตัวเองเออ เพราะถ้าเราไม่ชอบเราอยู่กับมันได้ไม่นานหรอก
ก็คือตอนนี้คิดไว้แล้วว่าจะซิ่วก็คือยื่นอีกมอไว้แล้วว่าจะไปเรียนวิทย์คอม
อ่าซิ่ว ไปเรียนวิทย์คอมวิทย์คอมได้ชอบไหมถามจริงเหอะ
วิทย์คอมนี่
วิทยาการคอมพิวเตอร์เนี่ย
ใช่ค่ะชอบหนูคิดว่าหนูชอบนะแต่ว่าคือไอ
เออ อย่าคิดหนูอย่าคิด
เทคโนโลยีการอาหารคือหนูติดรอบ port ไปไงหนูติดรอบ port แล้วคือเป็นประเภทที่แบบติดพอติด
อ่า
port เอ้ยติด portfolio อ่ะคือเราไม่สอบคือเราประหม่าเราไม่สอบ
อ่าเข้าใจเข้าใจ อ่าใช่เราไม่ได้วัดความรู้อ่ะ
เราไม่สอบไอ้พวก GAT ไว้อ่ะใช่เราไม่ได้สอบ
อ่า
GAT ทิ้งไว้อะไรอย่างเงี้ยคือเราจะมีแค่โอเน็ตคือ
อืม อ๋อก็มีแค่นั้นอืม
ถ้าจะซิ่วตั้งแต่ปีที่แล้วคือ
เข้าใจอยู่มันก็จะยื่นคะแนนตรงนี้ไม่ได้
ใช่ประมาณนั้นค่ะ
อ่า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  อ่าสถานะตอนนี้ของหนูเนี่ยโสดหรือมีแฟนแล้ว
โสดค่ะ
โสดสนิทปะ
ถามว่าสนิทไหมคือว่างทุกแอปอะพูดอย่างนี้ดีกว่า
โอ้โหพูด
คือปกติเราจะมีอยู่8แอปมันก็จะมีคนละแอปเงี้ยเหรอ
ไม่คือหนูเป็น ไม่ใช่คือหนูเป็นประเภทที่แบบเอาจริงหนูเคยมีแฟนนะแต่หนูคบกับใครไม่ถึงปีสักคน
อ๋อไม่ใช่เหรอ ใช่เหรอ
ใช่เพราะคำเดียวคือเบื่อ
โอ้โห แล้วไม่มีใครมาจีบเหรอตอนเนี้ย
อืม เธอดันมาชอบคนเบื่อไวอ่ะ
มันก็มีอยู่ค่ะแต่ไม่ค่อยชอบตอบแชทใครด้วยแล้วก็มันไม่ค่อยอยากมีใครด้วยแหละตอนเนี้ย
อืมอ่ะทำไมอ่ะทำไมเพราะอะไรเพราะอะไร
เพราะเบื่อค่ะขี้เกียจขี้เกียจมีแฟนใช่
เบื่อ ทำไมอ่ะทำไมเพราะอะไรอ่ะเพราะอะไร
หนูคิดว่าตอนนี้หนูยังไม่จำเป็นที่จะต้องมีก็ได้เพราะหนูอยู่คนเดียวก็ได้อะเอาจริง
เหรอ
แล้วมีแฟนยัง
หนูไม่ใช่แบบคือถ้าผู้หญิงบางคนจะชอบไปกับเพื่อนใช่ป่ะ
อ่า
หนูก็มีบางอย่างเอ้ยหนูก็ชอบไปกับเพื่อนเหมือนกันนะแต่ว่าคือถ้าไปดูหนังอะไรอย่างเงี้ยคนเดียวหนูก็ไปได้นะถ้าหนูอยากดูจริงๆอะ
อืม อืมเบื่อง่ายด้วยเป็นคนขี้เบื่อง่าย
อืม
ใช่ค่ะ
ด้วยอ่าแล้วคนล่าสุดที่เลิกกันไปเพราะอะไร
ใช่มันอยู่ไกลด้วยค่ะมันอยู่ไกลด้วย
ครับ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 
อ๋อ
กับ
ครับครับ
อยู่ไกลกัน
พี่เขาใช่
ครับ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 
อ๋อมันคบ
คือ
ครับครับ
รุ่นพี่ด้วย
ใช่เขาเป็นรุ่นพี่ค่ะ2 ปี
อืม2 ปีเขาอยู่ที่ไหนเขาอยู่ที่ไหน
เขาไปเรียนนายร้อยค่ะ
โอ้โหใน
แล้ว
อ่าดีครับผม
ร้อย
ใช่
เจอกัน
<laughs>
<laughs> แล้วก็เราก็เขาก็เก็บตัวในนี่เลยใช่ไหมกักตัวเลยเราก็เลยไม่ได้คุยกับเขาเลย เราก็เลยอืม
ใช่
เข้าใจเข้าใจ
ก็เลย ไม่คือตอนเขาฝึกอะหนูรอได้นะแต่ทีนี้หนูก็คิดว่าหนูกลับมาอยู่คนเดียวดีกว่าอะไรอย่างนี้แล้วที่บ้านคือที่บ้านก็ไม่ค่อยอยากให้มีแฟนด้วยตอนเนี้ย
อืมอืม อื
ก็เลยตัดปัญหา
อืม
ม
ไปแบบไม่ต้องทะเลาะกับแม่ไม่ต้องทะเลาะกับพี่อะไร
อ่า
อ
อย่างนี้ดีกว่า
แล้วแบบ
ื
แล้วแบบมีไหมแบบแอบแซบอะไรอย่างเงี้ยมีปะ
มเหตุผลดี โอ้โห
แอบแซ่บไม่มีค่ะไม่มีเลย
ไม่มีเลยเหรอ อ่ะสเปคที่หนูเห็นแล้วหนูรู้สึกว่าละลายเลยอ่ะเป็นยังไงบ้างภายนอกเอาภายนอกก่อนภายนอก
ชอบผู้ชายขออันเดียวคือสูงกว่า
สูงกว่าหนูสูงเท่าไหร่
สูง158
158ตัวเล็กกระทัดรัด
ประมาณ 158 160อะค่ะประมาณเนี้ย
อืมสูงแล้วไงอีกขาวไหมต้องขาวไหม
แต่เสียงขาวอ๋อ
อืมต้องขาวไหมไม่จำเป็นก็ได้ค่ะเพราะว่าแบบคือหนูไม่มีสเปคที่แบบตายตัวคือขอแค่สูงสูงกว่าหนูอ่ะใช
มันยัง ก็เนี่ยจะ ล่อมไปเรื่อยๆอ่ะแล้วตีไหมชอบตีหรือแบบเข้มเข้มระหว่างตีกับเข้มๆชอบแบบไหน
่ ก็อันนี้ก็เหมือนกันนะแต่ว่าที่เคยคบมาก็ส่วนมากก็จะเป็นตี
ตีหมด
ใช่แต่แบบคือเนี่ยก็บอกแล้วคือขอแค่สูงอย่างเดียวแต่ถ้ามาคุยกันแล้วมันโอเคก็
เออ
ได้
แล้วมีอะไรอีกต้องแบบใส่แว่นเนี่ยได้ไหม
ก็แล้วแต่หนูไม่ได้ fix เรื่องแว่นน่ะ
อืมไม่ได้ fix เรื่องแว่น
คือยังไงก็ได้หนู fix แค่อย่างเดียวคือต้องสูง
อ่ะแล้ว
คือสอง
อะไรอีก
อืม
คนนี้เขาเป็นอะไรกัน
สเปคอะไรอีกสเปคมีอะไรอีกมีอะไรอีกอ่าผอมๆหรืออ้วนชอบแบบไหน
เดฟเดฟเงี้ยเธอชอบไหม
อืม
ผอมๆหรืออ้วนอันนี้ก็ไม่
เดฟเดฟ
ท่าแม่งโคตรแบบทรงจัดอะ
เกี่ยวนะคะมันน่ารักกันคนละแบบอะแต่คนล่าสุด
ท่าแม่งทรงจัดไอ้สัส
คนล่าสุด
คนล่าสุดที่คบอะคือผอม
อ่า
จุกกูเต็มจัดอะ
สูง
ผอม
ตอนเนี้ย
แต่ไม่ได้ผอมขนาดนั้นอะแบบหุ่นโอเคอะ
กูเต็มจีเลยอะไอ้เหี้ยแบบเต็มของจริง
ครับ
แล้วลองยกตัวอย่างได้ไหมแล้วถ้าเป็นดาราหรือว่าเป็นใครที่แบบเราชอบอะที่แบบเราชื่นชอบอยู่นะตอนเนี้ย
เอาจริงวะลุงดี
อ่า
แบบนี้ได้ไหมครับ
ตอนนี้หนูคิดไม่ออกเลยอะ
แบบนี้ได้ไหมครับ
ไม่มีเลยเหรอ
อืม
แบบผมได้
<laughs>
ฟิลนักกล้ามจัดอะ
มึง มึงอย่าพูดดิเดี๋ยวจะลบนี่ขำไม่หยุด
ไอ้
มันเติมมาเต็มจาน อ่ะใน น้องนินจาเร็วเราบอกหน่อยยกตัวอย่างหน่อยสักคนหนึ่งสักคนหนึ่งใครก็ได้
เจมส์จิหนูชอบแบบเจมส์จิ
งอย
เจมส์จีแล้วอย่าง
ไม่ก็
อย่างเพื่อนผมเจมส์จืดเนี่ยนะ
มันหล่อเกินเจมส์จิอ่ะมันหล่อเกิน
แล้วรู้จักจุกจุกเจียวไหมอะ
ไม่หมายถึงชอบ
ถั่วงอกได้ไหมถั่วงอกเวิร์กพอยต์ได้ไหม
ชอบหุ่น
ชอบทรงแบบ
แล้วก็
จบ
นั้น
คนคนหนึ่งอะที่ชอบอีกคน
เจี๊ยบได้ไหมจบเจี๊ยบอะไรเงี้ย
ใครใครใคร
ก็คือพี่ต่อต่อธนภพอะ
พี่ต่อฮอร์โมน
โอ้มันหล่อเขาก็หล่อเข้มเกิน
อ่
นี่ต่อหอหมกอยู่หน้าผ
นะ
า
มนี่
เออ
อ่ะมาตรงด้านลักษณะนิสัยบ้างชอบผู้ชายนิสัยแบบไหน
อันดับแรกเลยคือไม่ใช่คนขี้แอกแน่นอน
อารมณ์ ไม่ใช่ผู้ชายขี้แอคแล้วผู้ชายฮาฮาเนี่ย
โอ้โห
ใช่ค่ะ
ชอบไหม เฮฮาเนี่ย
ใช่ใช่ชอบผู้ชายเฮฮาใช่เล่น
อย่า อ่าเฮฮาแล้วไงอีกชอบผู้ชายขี้เล่น
คือใช่ชอบผู้ชายขี้เล่นด้วยแต่ว่าไม่ต้องเล่นขี้นะอ่าว่าละ
แล้วเฟนแล้วเล่นขี้อ่ะ อ่า แล้ว friendly อย่างเงี้ยผู้ชาย
เงยงับ
friendly ชอบไหม
ได้ป่ะอยู่เธอได้ป่ะได้ป่ะ
ผู้ชาย friendly ก็ชอบนะคะแต่ว่าคือมันต้องมี limit อะ
อื
ไม่โชว์เอวอีกแล้วไอ้สตรีโชว์เอว
มแล้วอ่าสายเปย์ได้ชอบไหม
ถามว่าชอบไหมชอบนะคะแต่ว่าไม่ได้ fix ขนาดนั้นนะแต่ว่าคือใช่เราแชร์แชร์กันเองดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยบางมื้อคุณจ่ายบางมื้อเราจ่ายอย่างงี้ดีกว่า
อืม อืม อืม
อืม
อะไรอีกนิสัยมาอีกขอมาอีกมันจะได้แบบเจาะจงมาเลยคนที่มาจีบ
ให้เกียรติเราอะอันดับแรกเลยคือให้เกียรติเราใช่
ให้เกียรติเราให้เกียรติเราอ่ะถูกถูกผู้หญิงชอบ
แล้วก็คือ หนูเป็นคนที่มาเล่นเกม
อย่างหลุดนี่แต่ละท่าแม่ง
อย่างนี้ด้วยแหละ
อ่าอ่าอ่า
คือเขาคือเขาต้อง
ต้องเข้าใจ
อย่างสายเปย์นี่
เข้าใจใช่
อืม
ชอบมั้ยครับพอดี
คือเราสามารถ
ดูอยู่
มี
คุยกันได้
ไม่ดู
อยู่หลายเส้นโทษ
ทุกอย่าง
แล้วถ้าเป็นแฟนในเกมแล้วไปข้างนอกด้วยอย่างเงี้ยเลยอ่ะ
อะ
โอเคไหม
โอเคค่ะโอเคนะถ้า
มันจะได้เข้าใจเลยไง
อืม
ใช่ถ้าแบบไม่ใช่แบบคบกันแป๊บเดียวแล้วไปเจอกันอย่างนี้ไม่ใช่แบบนี้นะคือเอาจริงหนูยกตัวอย่างเป็นเพื่อนหนูก็ได้เขาคุยกันในเกมตั้งแต่ประเทศตั้งแต่ครั้งแรกที่หนูเล่นอ่ะประเทศเทเลทับบี้อ่ะเขาตอนนี้จนตอนนี้เขาคบกันประมาณปีปีได้แล้วอ่ะ
อ่า อ่าเพื่อนหนู อ่าเทเลบี้อ่า โอ
แล้วเขาเพิ่งมาเจอ้กันอะไรอย่างนี้เขาก็คบกันข้างนอกด้วยเลย
อ๋อเขาเพิ่งมาเจอกันปีหนึ่งอะนะเขาคุยกันในเกม
ใช่ค่ะเขาคุยกันจากในเกมใช่
แล้วเขาเพิ่งตกลงปรงใจมาคุยกัน โอ้ โอ้โอ้ดีว่ะดีว่ะอ่ะมาต่อตรงนี้ว่าทางด้านลักษณะนิสัยของหนูบ้างหนูคิดว่าตัวหนูเองมีข้อดีข้อเสียยังไงเอาข้อเสียก่อน
ข้อเสียหนูจะมีตอนช่วงที่หนูเป็นประจำเดือนเลยใช่หนู
เป็นประจำเดือน
เออ
ไม่ชอบให้ใครแบบ
มายุ่ง
เออ
ยุ่งได้ค่ะแต่แบบไม่อย่ามาถามแบบจู้จี้จุกจิกอะไรเงี้ย
เออ
มีอะไรอีก
หนูเป็นคนที่แบบ
กูบอกอาตี๋แน่ไอ้เหี้ยเด็กเหี้ยไอ้สัส
เป็นคนที่แบบจะพูดอะไรอะแบบ
ล้อหลอกจัดมึงอะ
ไม
งอนง่าย่อะแต่หายเร็วอะใช่
งอนง่ายเป็นคนงอนง่ายและขี้หึงไหม
พี่จุกเป็นอะไร
หนูขี้หึงไหม
เหี้ยจริงเลยไอ้สัตว์มึงอะ
ขี้หึงไหมเอาจริงเรื่องนี้คือขี้หึงค่ะแต่ว่า
หึงมากถ้ามีแฟนถูกต้องไหม
แต่เราจะไม่พูดเราจะไม่พูดคือเรา
อ่ะ
อืม
จะรอดูเขาไปก่อนเราจะรอดูพี่เขาไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นใช่รอดูเขาไปก่อน
อ่า ว่าเขาจะทำตัวยังไง ทำไมต้อง ยกตัวอย่างเป็นพี่จังเลยอะฮะ
เป็นคนชอบเรียกเรียกเรียกเขาว่าพี่ใช่ไม่ว่าจะรุ่นเดียวกันหรือว่ารุ่น
อ๋อเรียก อ่าเรียกแฟนว่าพี่ อืมเออลืมถามเลยหนูชอบคนอายุประมาณเท่าไหร่ชอบคนมากอายุมากกว่าหรือน้อยกว่า
อะไรอย่างเงี้ยก็ชอบเรียกพี่อ่ะ สเปคอายุน่าจะประมาณได้ตั้งแต่เท่ากันขึ้นไป
เท่ากันขึ้นไปน้อยกว่าไม่เอา
ใช่เพราะว่าน้อยกว่าคือน้อยกว่าประมาณปีหนึ่งอ่ะได้อยู่ค่ะ
ได้ได้อยู่ได้อยู่
โชว์โชว์โชว์
ใช่
แต่คือมากกว่าได้เล่นบิดเท่าไหร่
ผม 2544 ครับ
28
อ่ะแล้วเอาข้อมาข้อดีกันบ้างหนูคิดว่าหนูเป็นคนดียังไง
เออ
ถ้าแฟนไม่มีเงินส่งเลขบัญชีมาเลยค่ะนี่แหละคือข้อดีหนู
มีอะไรข้อดี ใช่เหรอ
ใช่
เออ
แต่ว่าไม่ใช่มีเงินแล้วมาขอนะอะไรอย่างนี้
อืม
อ่า แล้วมีอะไรอีกข้อดีมีอะไรอีกนอกจากชอบช่วยเหลือแฟนละ
เย็ด
ข้อดีคือไม่เจ้าชู้ด้วยค่ะถ้าแบบคุยกับเอ้ย้ใช่ถ้ามีแฟน
ไม่เจ้าชู คุยกับใครก็คุยคนเดียวถูกต้องไหมแล้วข้อดีมีอะไรอีกไหมเอาให้จบ
ข้อดีไม่มีแล้วมั้ง
ก็หมดแล้วเป็นหนูเป็นคนขี้เล่นด้วยนะหนูก็พูดเก่งนะ
ใช่หนูทำอาหารเอ้า
เดี๋ยวก็ฟื้น
หนูทำอาหารเป็นด้วยนะคะฝากไว้ให้คิดอะไรอย่าง
เดี๋ยวก็ฟื้น
ฝากไว้คีทำอะไรเก่งบ้างทำอะไรเก่งบ้างชอบทำอะไร
นี้ ใช่ ทอดไข่
โอ้โหมาม่ากรอบอย่างนี้ใช่ปะ
ไข่ดาวไข่เจียวมาเกาหลีน่องไก่แล้วก็ทำขนมบางอย่างที่แบบทำง่ายๆอะไรอย่างนี้เช่น
มาม่าเกาหลีกรอบ ลูกอม
พายบลูเบอรี่ไม่
<laughs> ลูกอม
คุกกี้อะไรอย่างเงี้ยพวกพายบลูเบอรี่อะไรอย่างเงี้ยที่จะชอบทำให้ครอบครัวกินใช่
อ๋อ อ๋อโอเคนะใครชอบกินไข่ดาวไข่เจียวข้าวผัดหรือว่า
ชอบกินของหวานก็พายบลูเบอรี่ชีสเค้กนะคะ
มาม่าเออหรือไม่ก็น้องนินจาของหวาน
ใช่ ฮะ
ก็นั่นแหละก็มาจีบได้แล้วก็ประมาณนี้ ช่วงสุดท้ายมาถึงช่วงสุดท้ายของเราเป็นช่วงวาร์ปหรือมั่วชัวร์หรือไม่มาครับน้องนินจาจะเปิดวาร์ปให้เราหรือไม่
ทำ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 
มึงเติมมาเต็มจริงว่ะ
เอ๊บ เอ๊บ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  เนื้อ
แจกหรือไม่แจกครับผมแจกไหม
ไม่แจกค่ะ
เอ้า
เสียใจจังเลยอะครับ
เพราะอะไรเพราะอะไร
คือ ถ้าใครเขาอยากรู้จักเดี๋ยวเขาก็หาช่องทางเองได้นะคะ
อุ้ย
ใช่
ไม่หนูจะได้แบบฝากจะติดต่ออะไรอย่างงี้ไว้ด้วยไงเผื่อสปอนเซอร์เห็น
เออ
หนู stream ด้วยไหมหนูบอกหนู
อืม
stream ค่ะ
stream หนู stream อ่ะหนูบอกช่องหนูมาช่องหนูชื่อช่องอะไร
ช่องชื่อชิมุย่า Channel ค่ะในค่ายป่า
เขียนยังไงเขียนยังไง
อย่าอักอกไก่
C
จะให้ตายไปเลย
พี่จุก
อ่ะ CHI
อะไรนะหูดับชัวร์แป๊บ
ใช่ค่ะ MUYA แล้วก็ CH
ชิมูย่าใช่ไหม
ได้ยินละได้ยินละ
ใช่ค่ะ
อยู่ในค่ายปลาก็คือนีโม่ถูกต้องไหมฮะ
JUCK จุ้ยจู้
ได้ 80,000 ไม่รวมทุน
ก็ไปติดตามกันได้ไปรับชมกันได้นะแล้วเอ้า ก็ไหนๆก็เปิดขนาดนี้เราก็ไม่เปิดวาร์ปพวก IG พวกเฟซหน่อยเหรอให้ตัดสินใจอีกรอบนึง
IG ชื่อชิมุย่า Channel เหมือนอันนี้แหละค่ะ
หรอ
ใช่ใช่ใช่
IG เขียนอย่างนี้เลย
ใช่ใช่ชิมุย่าเฉย
IG ก็ชิมูย่าเฉยๆ นี่นะฮะชิมูย่าเฉยๆนะ IG ก็ไปตามกันได้ประมาณนี้
ๆเฉยๆด้วยนะคะเฉย
โอเคครับก็ประมาณนี้นะฮะวันนี้ก็ขอขอบคุณน้องยูอิมากที่มาร่วมรายการกับเรานะครับคำพูดหรือว่าจะใดที่อ้วนล่วงเกินหรือไอ้จุกไอ้แจ็คล่วงเกินอะไรไปก็ขออภัยด้วยนะครับเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะก็ประมาณนี้นะฮะถ้าใครชื่นชอบรายการแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ4ช่องนี้ด้วยเป็นช่อง ชิมูย่า Channel ช่องจุกกู้กุ้ยจู้ช่องแจ็คกี้แล้วก็ช่อง Golden Jet TV นะครับผม
อืม
แล้วก็ส่วน EP หน้าจะเป็นใครก็ติดตามกันไว้ด้วยละกันนะฮะเราขอเก็บเป็นความลับไปกันแต่สำหรับ EP นี้พวกเรา4คนว่าจุกแจ็คแล้วก็น้องนินจาขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ EP หน้าสำหรับ
บ๊ายบาย ไว้เจอกัน <laughs>